สวัสดีค่ะ วันนี้มาเรียนรู้ภาษามือนะคะ ในเรื่องของบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ เริ่มต้นด้วยคำว่าแพทย์นะคะ ก็คือลักษณะของกากบาทค่ะ แพทย์ แพทย์ ศัลยแพทย์ ศัลยแพทย์ กุมารแพทย์ กุมารแพทย์ อายุรแพทย์ คำว่ายานะคะ อายุรแพทย์ แพทย์ อายุรแพทย์ สูติแพทย์ สูติแพทย์ จักษุแพทย์ หมอตา แพทย์หูคอจมูก แพทย์หู แพทย์ ทันตแพทย์ จิตแพทย์ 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 แพทย์ออร์โธปิดิก แพทย์ออร์โธปิดิก วิสัญญีแพทย์ วิสัญญีแพทย์ พยาบาล พยาบาล ผู้ช่วยพยาบาล ผู้ช่วยพยาบาล เจ้าหน้าที่หรือบุคลากร เจ้าหน้าที่หรือบุคลากร เจ้าหน้าที่โรงพยาบาล นักสังคมสงเคราะห์ นักสังคมสงเคราะห์ เภสัชกร คัดยา ทำ นักกายภาพบำบัด นักกายภาพบำบัด นักจิตวิทยา นักจิตวิทยา นักประชาสัมพันธ์ นักประชาสัมพันธ์ คนเข็นเปล คนเข็นเปล เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย คนครัว เหมือนเวลาทำกับข้าวนะคะ คนครัว ล่ามภาษามือ ล่ามภาษามือ คนไข้ผู้ป่วย คนไข้ผู้ป่วย ค่ะ ต่อไปเป็นการทบทวนนะคะ เรื่องของบุคลากรทางการแพทย์ เริ่มที่แพทย์ แพทย์ ศัลยแพทย์ ศัลยแพทย์ กุมารแพทย์ อายุรแพทย์ อายุรแพทย์ สูติแพทย์ จักษุแพทย์ จักษุแพทย์ แพทย์หูคอจมูก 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 ทันตแพทย์ ทันตแพทย์ จิตแพทย์ จิตแพทย์ แพทย์ออร์โธปิดิก วิสัญญีแพทย์ วิสัญญีแพทย์ พยาบาล พยาบาล ผู้ช่วยพยาบาล ผู้ช่วยพยาบาล เจ้าหน้าที่หรือบุคลากร เจ้าหน้าที่หรือบุคลากร เจ้าหน้าที่โรงพยาบาล นักสังคมสงเคราะห์ เภสัชกร นักกายภาพบำบัด นักกายภาพบำบัด นักจิตวิทยา นักจิตวิทยา นักประชาสัมพันธ์ นักประชาสัมพันธ์ คนเข็นเปล คนเข็นเปล เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย คนครัว คนครัว ล่ามภาษามือ คนไข้ผู้ป่วย คนไข้ผู้ป่วย เป็นยังไงคะ คงไม่ยากนะคะ ลองฝึกกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ